สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยกำลังตัดเย็บผ้าถุงตัวนี้อยู่นะคะ ที่เราจะดูกันนี่นะคะ ก็จะเป็นตอนกลิ้งของผ้าถุงตัวนี้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้อ้อยเย็บมาจนจะเข้าข้างแล้วนะ แต่บังเอิญอ้อยจะมาอธิบายเพิ่มเติมในตอนต้นคลิปนะคะ ว่าตอนที่อ้อยตัดนะคะเนี่ยผ้าถุงป้ายเปิดนะคะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ และตรงนี้เดี๋ยวเราปล่อยมันออกเนี่ย เราปล่อยมันออกมันก็จะเปิดได้นะคะ ผ้าถุงทรงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีหน้าท้อง หรือว่าผู้ที่ชอบตัดเย็บที่เป็นแบบไม่ชอบป้ายทบอะเพราะป้ายทบตรงเนี้ยเวลาเราเดินหรืออะไรถ้าเราดึงไม่ดีมันจะแลบค่ะ แต่ถ้าเราทำป้ายเปิดแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเดินแล้วมันจะอยู่ทรงสวย มันจะไม่ปิ้นไปไหนอะพูดง่ายๆอะเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยเราเย็บล็อกไว้หมดแล้วค่ะ นะคะที่อ้อยบอกว่าจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ค่ะที่ว่า ตอนที่อ้อยตัดนะคะ มันมี2ชิ้นที่ว่าตัดเหมือนกันอะชิ้นหลังนะคะ ตรงเนี้ยที่เราเกยเข้ามาเนี่ยอ่ะเดี๋ยว ไอ้กลับให้ดูกันนะจะได้เห็นภาพง่ายๆค่ะ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ด้านในแทน และทีเนี้ยตะเข็บอะเราต้องใช้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวค่ะไอ้ชิ้นข้างในเนี่ยเราจะเจียนไปตามเส้นโค้งของสะโพกเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะตัดเลยนะ เพราะว่าความจริงอะมันต้องตัดตั้งแต่ตอนที่ว่าท้ายคลิปแล้วค่ะ แต่ว่าอ้อยลืมไงลืมอธิบายตรงนี้เดี๋ยวทุกคน จะงงค่ะ อ้อยมาตัดตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ ว่าชิ้นนี้เราไม่ใช้แล้วนะ เพราะว่าเราจะโค้งตรงนี้ค่ะ โค้งตามเส้นของนี่เลย คือเราจะป้ายเต็มเนี่ยค่ะ ป้ายเต็มมาถึงนี่เลยนะคะ ตัดชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นที่เป็นชิ้นซ้ายนั่นเองนะคะ นี่ ตัดทิ้งไปเลยจ้า ตามเส้นนี่เลยค่ะ ตามเส้นแล้วเราก็ไปโค้งเย็บนะคะ เนี่ยตรงนี้โค้งเย็บ คือเราจะโค้งอย่างเดียวก็ได้นะ แต่สำหรับอ้อยจะโค้งเย็บค่ะเนี่ยก็เท่ากับว่าตรงเนี้ยเราจะเกยมาตรงข้างพอดีนะคะ เดี๋ยวเราโค้งเย็บมันก็จะหุบเข้าไปนิดนึง หลังจากนั้นเวลาทีนี้ เดี๋ยวอ้อยจะกลับมาให้ดูนะคะ เวลาเราเข้าข้างเราก็จะมาเข้าฝั่งนี้ค่ะ นี่ฝั่งที่ว่าเราอยู่ตัวด้านป้ายนี่ด้านป้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านเข้าด้านป้าย ด้านนี้นะคะพูดเพื่อให้เห็นภาพก่อนเดี๋ยวเวลาไปดูอ้อยตัดแล้วจะงงนะคะตรงนี้ที่เราตัดแล้วก็อย่างที่บอกมันจะอยู่ด้านในแทน และตรงนี้เราก็จะมาเข้าข้างกันค่ะ เข้าข้างของชิ้นหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยากรู้วิธีขั้นตอนการตัดผ้าถุงแบบนี้เป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ ได้เวลาการกลิ้งแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการกลิ้งกันเลยจ้า หลังจากที่อ้อยรีดผ้ากาวมาแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็น3ชิ้นแบบนี้นะคะ จำได้ไหมตอนที่เราตัดออกมานะคะ ที่เราตัดออกมาเนี่ยเหมือนกันเนี่ย2ชิ้นเนี่ย ที่เราตัดวางตัดชิ้นหลังพร้อมกันเลยเนี่ยได้2ชิ้นเนี่ยมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นชิ้นหน้าค่ะชิ้นป้ายนะคะ ทีนี้อ้อยจะแนะนำนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าอ้อยรีดผ้ากาวอย่างไรนะคะก็คือขั้นตอนแรกเลยอ่ะ ผ้าน่ะตอนแรกผ้าเนี่ยทุกชิ้นเลยนะคะที่ร้านอ้อยเนี่ยจะลงน้ำจะปรับผ้านุ่มแล้วก็ปั่นแห้ง แล้วก็จะแบบซักให้เขานะคะแล้วก็ตากจนเนี่ยแล้วก็มารีดให้มันเรียบนะคะ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วเราก็มารีดเป็นชิ้นให้มันเรียบก่อนที่จะอัดผ้ากาวนะคะเพราะว่าการที่เราลงผ้ากาวไปก่อนแล้วมารีดข้างนอกเนี่ยมันจะรีดยากค่ะคือเหมือนกับว่าผ้ากาวเราอัดทับไปแล้วเนี่ยเราจะมารีดผ้าน่ะมันคืนยากค่ะอ้อยจะรีดผ้าให้มันเรียบก่อนแล้วค่อยมาลงผ้ากาวนะคะ แล้วก็ผ้ากาวที่เราตัดไว้อะเราก็มารีดตามไว้ค่ะโดยขั้นตอนแรกนะอ้อยจะใช้เตารีดแบบนี้ค่ะ คือพวกลายไทยพวกนี้เนี่ยยิ่งผ้านิ่มๆแบบนี้ เวลาเราวางลายอ่ะบางทีอ่ะมันคดนะคะเวลาเราไปล็อกมันจะไม่ตรงค่ะบางทีมันคดมันไม่สวยบางทีเยื้องอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราวางรีดอ่ะเราต้องดูแบบให้มันเนี่ยจับมันให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยวางผ้ากาวลงไปแล้วก็ค่อยรีดไปโดยที่ใช้เตารีดแบบเขาเรียกเตารีดแห้งค่ะแบบเนี้ยก็วางนำไปก่อนรีดไปก่อนยังไม่ต้องเอาจริงว่าจะต้องให้มันติดนะคะรีดเพื่อให้รู้ว่าผ้ากาวเราเป็นยังไงเป็นแบบให้รู้ว่าว่าเนี่ยมันติดอยู่ที่ประมาณนี้นะยังไม่ต้องรีด แบบให้มันแน่นมากนะคะเอาแค่พอว่า ให้ผ้ากาวมันพอติดกับเนี่ยแล้วไม่ให้ลายมันโยเยเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้น หลังจากที่เรารีดว่าเนี่ยพอมันติดกันดีแล้วนะอ้อยก็ทำทุกชิ้นเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยเป็นเหมือนกันเหมือนกับที่อ้อยพูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะก็คือรีดผ้าให้เรียบก่อนนะแล้วค่อยมาใส่ผ้ากาวลงไปค่ะแล้วผ้ากาวที่ระหว่างเรารีดเนี่ยมันเลยมาหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเล็มให้มันออกไปนะคะเพราะว่าบางทีเตารีดมันจะไปโดนกาวไงทีนี้มันจะทำให้หนึบหนับไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เจียนไปนะคะนี่อันนี้อ้อยเจียนไม่หมดนะตรงเนี้ยก็คือเรารีดไม่นิ่มนะ เนี่ยหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่อ้อยรีดเตารีดแห้ง ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะอ้อยก็จะมาใช้เตารีดไอน้ำค่ะ เป็นเตารีดไอน้ำแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะก็คือใช้แบบธรรมดาเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเคยมีแบบสายน้ำเกลือค่ะแล้วทีนี้สวิตช์มันเสียอ้อยก็เลยไปช็อปที่ Lazada มาใช้ดีมากเลยของ Tefal เนี่ย เป็นแบบเขาพ่นไอน้ำดีค่ะเนี่ยรูมันเป็นแบบระบายอากาศมันระบายดีค่ะเนี่ยอันนี้แล้วเวลาเราล้างตะกันนะมันถอดง่ายตรงเนี้ยมันถอดง่ายเอาไปแช่น้ำส้มก็เหมือนกับว่ามันโปร่งดีอะค่ะก็อันเนี้ยก็ดีนะคะหลังจากนั้นอ้อยก็จะแบมันค่ะ เพราะว่าเรารีดเตารีดแห้งไปรอบนึงแล้วมันยังไม่ติดดีไงคะหลังจากนั้นเราก็พ่นไอน้ำไปค่ะรีดไปเลยรีดไปตามเลยพอรีดไปตามเสร็จปุ๊บ เราก็พับชายเนี่ยชายที่เราขีดไว้เนี่ย3 นิ้วจากที่เราตัดน่ะเราก็มาขีดวัดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็รีดไปเลยค่ะรีดเป็นเส้นพับไว้เลยนะคะนี่แบบนี้ค่ะ รีดก่อนที่จะมากิ้งนะสำหรับหลักของอ้อยนี่นะคะหรือว่าใครจะกิ้งก่อนแล้วไปรีดก็ได้ แต่อ้อยจะชอบรีดให้มันเรียบร้อยก่อนเนี่ยสองเนี่ยทำทุกชิ้นเหมือนกันค่ะรีดปลายให้เรียบร้อยก่อนค่ะเนี่ยรีดพับทบไว้ การที่เรารีดพับทบแบบนี้ก็เพื่อเอาไว้สอยนั่นเองนะคะได้2ชิ้นแล้วนะคะส่วนสำหรับชิ้นนี้ ชิ้นที่เป็นชิ้นเนี่ยเดี๋ยวแบบนี้ที่ตอนที่เราตัดน่ะเป็นชิ้นหน้าเนี่ยที่เราเผื่อออกมา8 นิ้วน่ะอ้อยก็จากที่เราติ๊กไว้ตรงแพทเทิร์นน่ะ เราก็วัดไปเนี่ย8 นิ้วเราก็จับสันทบไว้เงี้ยค่ะรีดเป็นแนวมันขึ้นมาเลย รีดเป็นแนวแล้วเราก็มาวางนะคะแล้วก็รีดชายให้เรียบร้อยค่ะนี่อธิบายขั้นเข้าใจเลยนะคะในช่วงการรีดนะคืออ้อยไม่ได้รีดให้ดูเพียงแต่อธิบายให้รู้ว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนะคะทีนี้อ้อยจะมากลิ้งให้ดูค่ะการกลิ้งนะคะ ก็ เราเอานี้ก่อนนะ เราเอาชิ้นนี้ก่อน2 ชิ้นเนี่ยจะใช้ชิ้นไหนก่อนก็ได้ เราก็เอาชิ้นที่นี่มา1 ชิ้นก่อน ชิ้นนี้อ้อยจะเอาเป็นชิ้นหลังนะคะเราก็ดูแพทเทิร์นของเราอันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นทบมันเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นชิ้นหน้าเดี๋ยวเรามากลิ้งชิ้นนี้ค่ะ ที่เหตุผลที่ไม่ใช้ชิ้นหลังคู่กันเพราะว่ามันมีการย้ายเกล็ดอย่างที่ตอนเราสร้างไงคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนี่นะมาดูกลิ้งชิ้นหลังกันค่ะผ้าถุงตัวนี้เป็นแบบ ซิปข้างนะคะเพราะฉะนั้นมันทบหลังนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เนี่ยเราก็วางมันเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ นี่นะคะ วางให้ดีจับเนี่ยที่เรารีดไปเนี่ยแบออกไปก็ได้ค่ะแล้วเราก็วางให้สุดเนี่ยสุดที่เรารีดไปเนี่ยค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดแต่อย่างอ้อยนี่ใช้หินทับเลยค่ะก็ระวังให้ดีนะคะว่าอย่างที่บอกอะไรที่เป็นทบเนี่ยทบให้พอดี อย่าให้เลยอย่าให้ขาดค่ะ ใครไม่ได้ก็ใช้เข็มหมุดกัดไปเรื่อยๆค่ะกัดไปเนี่ยนะคะนี่ตรงนี้ชายเรานี่ที่สันทบนี่นะก็คือสุดชายนี่เองนะคะ แล้วก็นี่มันก่อน ก็จัดดีๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลิ้งข้างเลยค่ะตรงนี้มันมองดูเยื้องๆค่ะเราก็จัดผ้ามันให้ดีๆให้สองข้างเหลือเท่าๆกันนะคะ จัดดีๆค่ะได้แล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็อะไรที่เป็นสีเข้มเราต้องหาคาร์บอนสีอ่อนเวลากลิ้งมันจะได้เห็นดีนะคะ นี่กลิ้งเอวก่อนเลยค่ะ กลิ้งข้าง แล้วเรากลิ้งเราก็กด กลิ้งไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่จ้าตรงนี้ก็ไม่ต้องกลิ้งชายเพราะว่าเรารีดพับไปแล้ว ทีนี้เหลือเกล็ดค่ะเราก็มากลิ้งเกล็ดนะคะ กลิ้งตรงกลางไว้ด้วยหน่อยนึง นี่ตรงนี้มันเหลือเยอะไปเราตัดเจียนไปทิ้งเลยค่ะเดี๋ยว ตรงเกล็ดนี่เดี๋ยวมาตัดทีละชิ้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราล็อกลายมันจะล็อกยากค่ะเดี๋ยวอันนี้นะ เดี๋ยวจะตัดแบบนี้นะคะตัดให้ดูนะคะอะไรที่มันเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ตรงเกล็ดน่ะ เวลาเราทำมันจะยากค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเนี่ยจากเนี้ยขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะตัดผ้าให้เท่ากันเลยนะคะครึ่งนิ้วค่ะ เพราะว่าเวลาเย็บเกล็ดเราจะได้จับตรงนี้ให้มันเท่ากันเวลาเย็บมันจะได้ง่ายนะคะเพราะว่าตรงเนี้ย เย็บครั้งเดียวบางทีไม่ตรงด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่า คือเขามีลายอยู่ตรงนี้ไงไม่ชอบเลยเนี่ยไม่ชอบเลยเย็บยาก เพราะว่าเกล็ดไม่ตรงมันก็ไม่สวยนะคะเราได้ชิ้นหลังแล้วนะคะเราจะมาดูชิ้นหน้ากันค่ะชิ้นหน้านะคะถึงเราตัดทบตอนที่เรา ตัดผ้ากาวอะแต่ว่าเวลาเราวางจริงเราต้องแบมันนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะ มากิ้งชิ้นหน้ากันนะคะโดยที่ใช้ทบแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเรากิ้งไอ้เนี่ย กิ้งเนี่ยเดี๋ยวเราพลิกไอ้นี่เอา นะคะ กิ้งเหมือนเดิมค่ะตรงนี้ แบออกก่อนก็ได้ นี่นะคะเอานี่ค่ะ สุดค่ะสุดตรงที่เรารีดทบไว้นะนี่เราก็จับมาค่ะ มาทบเหมือนกันนะคะ ทบให้พอดีค่ะ นี่เราเอาใช้ชิ้นหน้าแล้วนะเพราะว่ามันมีการย้ายเกล็ดนะคะชิ้นหน้านะ แพทเทิร์นชิ้นหลังนี่ไม่ใช้แล้วนะเอาไปที่อื่นก่อนเลย นี่เราทำชิ้นหน้าก่อนค่ะนี่เราจะกลิ้งชิ้นซ้ายกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราจัดผ้าดีแล้วนะคะเราก็จะมากลิ้งกันค่ะอ้าวอันดับแรกก็กลิ้งเอวก่อนเลยค่ะ กลิ้งเอวก่อนเลยแล้วก็มากลิ้ง แล้วก็มากลิ้งข้างค่ะ กลิ้งข้างไปนี่นะคะ นี่มาสุดนี้เลยค่ะหลังจากนั้นก็เหลือเกล็ดค่ะ ทีนี้เกล็ดน่ะเรากลิ้งไปก่อนเลยเรากลิ้งไปนี่ก่อน เรากลิ้งไปคู่ก่อนก็ได้ค่ะกลิ้งเกล็ดคู่นี้ก่อนนะ หลังจากนั้น เราจะมานี่ค่ะ เราจะมากลิ้งแบบว่าไอ้นี่พลิกขึ้นมาค่ะตรงเนี้ยที่เราไอ้นี่ไว้อะ ที่เรากลิ้งแบบว่าเป็นชิ้นซ้ายไว้นะคะเดี๋ยวไอ้ใจนี่นะทุกคนมองเห็นไหมนะคะเนี่ย เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนนะกลิ้งไปให้นี่ก่อนติ๊กเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ติ๊กตามรอยนี่ไม่ต้องกลิ้งยาวก็ได้ค่ะเนี่ยตามเส้นของมัน นี่อ้อยจะใช้วิธีนี้ค่ะมันจะง่ายค่ะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ผ่านะ ล็อกหน้าขาเย็บไปด้วยกลิ้งไปด้วย นี่นะคะอ้าวเดี๋ยวเอาออกก่อนนะหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า เป็นอย่างไรนี่อย่างที่บอกว่าเนี่ยคือชิ้นซ้ายที่มันอยู่ป้ายเข้าไปข้างในนะคะ นี่อันเนี้ยมันจะเป็นเพราะว่ามันขวาทับซ้ายเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะอยู่ชิ้นซ้ายค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อยจะไอ้นี่ขีดออกมาให้ดูนะคะ แบออกมานะ หลังจากนั้นเนี่ยชิ้นเนี้ยที่มันจะเป็นชิ้นล็อกอะค่ะ ชิ้นล็อกนะคะเนี่ยชิ้นที่มันอยู่ด้านล่างนั่นเองนะถ้าระวังนี่นะ ชิ้นที่อยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่เป็นชิ้นซ้าย นี่เดี๋ยวอ้อยจะกลิ้งออกมาข้างนอกให้ดูนะคะนี่เราจะได้เห็นเป็นแนวได้นะ กลิ้งออกมาเลยค่ะเนี่ยนี่เราแบผ้ากาวขึ้นมานะให้ทุกคนนึกภาพตามนะคะว่านี่ เพราะว่าเนี่ยอ้อยจะใช้วิธีตัดแบบนี้มันจะง่ายค่ะ เนี่ยเราขีดแต่งไปก่อนนะเพราะว่าโอ้โห พวกอะไรนะคาร์บอนสีเหลืองเนี่ยเวลาโดนเตารีดหน่อยเขาก็จะหายนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ชอล์กตามขีดตามไว้ก่อน นี่นะคะอันนี้เป็นชิ้นที่จะเย็บล็อกนะคะ นี่อย่างที่บอกว่า ชิ้นนี้ อย่างที่บอกว่าเกล็ดของมันอ่ะมันอยู่ตำแหน่งนี้มันอยู่ตำแหน่งตรงกลางเลยค่ะนี่อันนี้นะอยู่นี้นะเพราะฉะนั้นอันข้างๆอ่ะที่เรากระเถิบมาเป็นตรงนี้เราไม่เอานี่อันนี้ไม่เอา และอันนี้ก็ไม่เอาที่มันอยู่ข้างมันจะต้องมาอยู่ตรงกลางแทนอันนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือสรุปแล้วไอ้ชิ้นที่มันเป็นแบบชิ้นซ้ายมันจะเบี่ยงออกไปข้างนั่นเองนะคะนี่อ้อยได้แล้วนะคะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากลิ้งชิ้นที่ป้ายชิ้นใหญ่กันนะคะนี่อ้อยขีดให้ดูนะคะจะได้นึกถึงภาพออกเนาะ นี่มันเป็นเกล็ดของมันอันนี้แต่เวลาเย็บเดี๋ยวเย็บเส้นนี้อันนี้เอาออกก่อนตรงนี้วางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเจียนตรงเอวนี้ก่อนค่ะให้มันเหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นเนี่ยนะ เวลาเราล็อกเราจะได้แบบว่าเย็บอะไรง่ายๆนะคะตัดออกไปก่อนเลย นี่ค่ะให้มันเหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นี่นะคะได้ก่อนนะเดี๋ยว จะมาดูการกลิ้งของชิ้นป้ายขวาค่ะชิ้นขวานะคะอันนี้เมื่อกี้เรากลิ้งชิ้นซ้ายไปแล้วนะเราจะมาดูชิ้นขวากันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาวางชิ้นขวากันนะคะนี่จำได้ไหมที่อ้อยรีดพับเข้าไป8นิ้วเนี่ยค่ะตรงนี้ที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าสาบอะสาบของชิ้นที่เราป้ายนะคะเราก็หงายมันขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็พับคาร์บอนหลังจากนั้นเราก็พับกระดาษเข้าไปค่ะ พับกระดาษเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่เอาชิ้นเล็กเพราะชิ้นเล็กเราไปอยู่นู่นแล้ว เราก็วางค่ะวางตรงสันทบตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็เอาชายตรงที่เรารีดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ นี่ค่ะแล้วก็กลิ้งนี่ แบบนี้ เอาวางให้ตรงนะคะ จับมันให้พอดีค่ะตรงนี้เราก็จับให้มันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมากลิ้งตรงนี้นะคะ เราก็กลิ้งไปเลย คาร์บอนไม่ต้องไอ้นี่เลย กลิ้งไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็กลิ้งเอวค่ะ กลิ้งเอวก็กลิ้งเนี่ยไปที่ชิ้นล่างด้วยเลยที่เราเผื่อเข้าไปนะที่เราเผื่อสับเข้าไปอะไรข้างในค่ะ นี่นะคะก็กลิ้งไป นี่นะได้แล้ว ได้เกล็ดแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเกล็ดตรงนี้อย่างที่บอกอะไรไอ้เกล็ดตรงนี้เนี่ยที่เราทำเนี่ย เรากลิ้งมันลงไปค่ะ หรือว่าเราจะกลิ้งตอนนี้ก็ได้แต่มันสอดคาร์บอนยากเนี่ยก็จะมาเนี่ยทีหลังหรือว่าจะขีดเอาก็ได้นะอย่างที่บอกว่าเกล็ด 2.5 เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือได้เท่านี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยก็คือเนี่ยสรุปว่า เนี่ยนะคะก็คือเกล็ดนี้นั่นเองหรือว่าใครจะวางแบอย่างนี้ก็ได้นะวางแบอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจแบบเนี่ยเราก็วางแบอย่างนี้โดยให้เส้นที่เราพับเนี่ย วางตรงเส้นนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะชอบวางแบบอย่างเงี้ยดีกว่าแล้วก็มาขีดแต่งเกล็ดตรงนี้เอาให้มันได้เนี่ย ได้ตรงนี้นะคะ นี่เกล็ดตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะฝั่งนี้ก็จะคือ 0.25 นั่นเองนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ในตรงนี้ที่มันพับเข้าไปเราก็วัดให้มันตรงกันค่ะว่าให้ผ้ามันเท่ากันนะคะ8 นิ้ว 8 นิ้ว 8 นิ้วอยู่นะคะเราอย่างนั้นเราก็เจียนให้มันเนี่ยค่ะ เจียนให้มันเท่าๆกันนะคะเป็นแบบเนี่ยวัดให้ได้8 นิ้วตามนี้เลยแล้วเราก็ไปโพ้งแล้วก็พับเย็บตรงโพ้งก็ได้ค่ะมันจะได้มองดูไม่เห็นได้โพ้งนะคะ นี่ตัดเจียนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ไปโพ้งนะคะ นี่ก็จะสวยแล้วค่ะแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันใหญ่ถ้าเกิดมัน 2-3 นิ้วอะเราไม่ต้องทำเกล็ดค่ะตรงนี้อ้อยจะทำเกล็ดค่ะเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวมันมาเย็บติดกันตรงนี้มันจะโป่งอ้อยก็จะทำเกล็ด 2.5 ค่ะวัดขยับออกไปสักประมาณ นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะแล้วก็ถัดออกไปอีกที่ประมาณ2 เซนครึ่งนะคะ นี่2 เซนครึ่งก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้เกล็ดที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นเองนะคะนี่ทำเกล็ด ทำเกล็ดชดเชยเหมือนไอ้เส้นนอกเลย ทำเกล็ดเหมือนเส้นนอกเลยค่ะเนี่ยเราก็จะเย็บเกล็ดตรงนี้นะคะ แล้วเวลาเรามาเย็บเนี่ยมันก็จะเย็บต่อกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เนี่ยการป้ายนะคะเนี่ยคือการป้ายแล้วเนี่ย เห็นปะนี่ ลายมันก็จะตรงกันค่ะนี่ตามที่เรากำหนดนะคะ แล้วเราล็อกเราก็ล็อกตามเนี่ยที่เราล็อกไว้เนี่ย10 นิ้วเนี่ยตรงเนี้ย แล้วเวลาเราเย็บเนี่ยเราก็พลิกมันอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะคะตอนเย็บนะเนี่ยอย่างที่บอกว่าไอ้ที่เราเก็บที่เราไว้นี่ไว้อะเราก็คือต้องเย็บเส้นในนะคะเนี่ยพออย่างนี้ปุ๊บอ่ะไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเย็บก็ขั้นตอนการตัดก็คือ จบแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปเย็บก็จะแบ่งเป็นการเย็บเกล็ดหรือว่าการเข้าข้างให้ดูนะคะว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะอ่ะคลิปนี้เราขอจบอยู่ที่การกลิ้งนะคะการวิธีการกลิ้งกันอย่างที่บอกเนี่ยเขาเรียกว่าป้ายเปิดค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะ เราจะมาดูขั้นตอนอยู่ด้วยกันจนผ้าถุงตัวนี้เสร็จเลยนะคะก็จะถ่ายทำคลิปให้ดูเห็นกันแบบชัดๆตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มสร้างจนตัดจนเย็บกันเลยค่ะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะตอนเย็บนะคะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ